สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้กลับมาพูดคุยเรื่องราวของลิซ่ากันอย่างต่อเนื่องครับแน่นอนเมื่อมีวาระสำคัญของลิซ่าเกิดขึ้นเราก็จะรายงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งล่าสุดที่ขึ้นใน Coachella โชว์ skill ทักษะทุกสิ่งอย่างประกอบกันเป็นลิซ่าทั้งเรื่องของชุดธีมต่างๆที่เตรียมพร้อมการต่อสู้ทักษะการแสดงได้ถูกโชว์ออกไปคือจัดเต็ม1ชั่วโมงเต็มๆนะฮะราวกับว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของลิซ่าเลยทีเดียวนะฮะเขาจัด stage นี้ไว้เรียกว่าเป็น stage ที่ห่างไกลจาก main stage แต่แฟนๆหลั่งไหลกันเข้ามาแออัดยัดคณากันอยู่ที่นั่นเพื่อดูลิซ่าคนนี้และก่อนโชว์ก็มีการตะโกนชื่อลิซ่าลิซ่าแน่นอนเราวิเคราะห์ไปแล้วกลับไปฟังได้ว่าสุดยอดขนาดไหนนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปนะแต่มันเป็นไวรัลน่าจะได้ดูกันหมดแล้วล่ะว่าโชว์ของลิซ่าสุดยอดขนาดไหนทีนี้เราไปฟังนะแฟนๆนานาชาติว่ามีความคิดเห็นกับลิซ่ายังไงในการโชว์ครั้งนี้ที่ Coachella งานสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับโลกนะใครๆก็อยากใฝ่ฝันอยากขึ้นเวทีนั้นไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าคิดเห็นกับลิซ่ายังไงความคิดเห็นแรกครับบอกว่าลิซ่าเอาชนะคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดที่บอกว่าเธอ lip sync ผู้คนยังคงไม่รู้ว่าเธอร้องเพลงได้เธอได้พิสูจน์แล้วเสียงที่ดีของเธอได้แสดงออกมายิ่งกว่านั้นในการแรปนี่คือคนที่ทำจริงคุณจะเห็นการตัดสินใจและวางอุปสรรคเดินหน้าต่อไปสำหรับลิซ่าแต่ไม่มีอะไรที่เป็นนิรันดร์ทุกอย่างเป็นเพียงชั่วคราวแต่สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอไม่ได้เก่งเพียงแค่การเต้นเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาครับในฐานะที่ไม่ใช่แฟนนี่คือการแสดงที่ดีที่สุดของเธอหลายคนล้อเลียนอัลบั้มของเธอพูดตามตรงนะอัลบั้มของเธอนั้นโคตรดีใน Coachella ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันรักอัลบั้มของเธอและการแสดงสดนั้นก็ร้อนแรงมากความคิดเห็นต่อมาครับอัลบั้มของเธอนั้นเหมาะที่สุดแล้วสำหรับการแสดงดนตรีสดที่ฮือฮาต่อหน้าฝูงชนจำนวนมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามันบ้าไปแล้วที่หลายคนเปลี่ยนใจหลังจากได้เห็นการแสดงและพูดว่า Alter Ego เป็นอัลบั้มที่ดีจริงๆในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจคอนเซปต์นี้พวกที่เกลียดชังพยายามอย่างหนักเพื่อจะทำลายอัลบั้มของเธอแต่พระเจ้ามีแผนอื่นเธอสมควรได้รับคำชมทั้งหมดความคิดเห็นต่อมาครับอัลบั้มของเธอนั้นดีโอบกอดลิซ่าคนเก่าแม้แต่ลิซ่าก็ยังบอกว่าเป็นเสียงที่แตกต่างมีเสียงสูงและสดใสกว่าปัญหาของอัลบั้มคือกลยุทธ์ทางการตลาดทีมของเธอไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างแฟนๆในอัตราที่เปลี่ยนไปและยากที่จะเข้าใจเพลงใดเป็นของใครโดยไม่ต้องค้นหาใน Google ดังนั้นการแสดงบน Coachella เธอสามารถขับเคลื่อนการแสดงได้ดีด้วยวิธีการที่ดีกว่าและสิ่งนี้เกี่ยวกับอัตราที่เปลี่ยนไปมีการผสมผสานแนวคิดมันเหมือนเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการความคิดต่อมาครับฉันก็เป็นหนึ่งในผู้คนเหล่านั้นการแสดงเพลงของเธอฉันได้ดูใน IG สุดยอดมากเธอสามารถทำให้คนอื่นรักในอัลบั้มของเธอได้ความคิดเห็นต่อมาครับพวกนักวิจารณ์ให้คะแนนเธอน้อยที่สุดอยากให้อัลบั้มของเธอพังแต่ลิซ่าเปล่งประกายตลอดเวลาในฐานะแฟนๆเราไม่สงสัยในการทำงานหนักของเธอความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันเห็นด้วยกับการตลาดของเธอแต่การที่ทีมของเธอไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ในอัตราที่เปลี่ยนไปของเธอนั้นฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องคุณดูแม้แต่เสื้อผ้าหน้าผมพวกเขาตั้งใจทำในสิ่งที่พวกเขารักความคิดเห็นต่อมาครับฉันขอให้คำวิจารณ์ที่หลากหลายเข้าใจแนวคิดนี้เพราะบางคนไม่เข้าใจอัลบั้มเจนนี่และโรเซ่มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนแต่ลิซ่าเหตุใดจึงเรียกว่า Alter Ego ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นเธอต้องการให้อัลบั้มของเธอแสดงเห็นความเก่งกาจของเธอผู้คนเพิ่งตื่นนอนสินะความคิดต่อมาครับเธอทำอัลบั้มเพื่อบุกเบิกดนตรีทางฝั่งตะวันตกคนส่วนใหญ่ที่ติดตามเธอคือชาวเอเชียตะวันออกคนส่วนใหญ่ไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือศิลปินของเพลงเหล่านั้นต่างจากผู้คนตะวันตกคนอื่นๆที่สร้างชื่อเสียงกับตัวเองผ่านการแสดงตัวตนอีกแบบออกมาลิซ่าตัดสินใจว่าอัลบั้มของเธอเริ่มต้นตัวตนอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้พร้อมกันแม้ว่าคนส่วนใหญ่ในฝั่งตะวันตกจะรู้จักเธอแต่ก็ผ่านการอยู่ในกลุ่มกับแบ็คพิงฉันไม่รู้ว่าตอนนี้เธอจะกลายเป็นนิกกี้มินาจอีกคนหรือเปล่าแต่เท่าที่จำได้เธอมีตัวตนในอีกแบบหนึ่งความคิดเห็นต่อมาครับฉันชอบอัลบั้มนี้เข้าใจแนวคิดอัลบั้มนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคนคำวิจารณ์ในอัลบั้มที่หลากหลายก็สมเหตุสมผลแต่เสียงของอัลบั้มค่อยๆจะดังขึ้นอย่างแน่นอนอัลบั้มนี้เจ๋งจริงๆความคิดต่อมาตอนแรกฉันคิดว่าอัลบั้มของเธอดูแล้วเฉยๆแต่หลังจากดูวิดีโอ reaction แล้วฉันว่าอัลบั้มเธอค่อนข้างดีมากและคิดว่าดีกว่าอัลบั้มอื่นๆความคิดต่อมาครับตอนนี้ผู้คนเริ่มเห็นวิสัยทัศน์ที่เธอมีต่ออัลบั้มของเธอแล้วฉันรักเธอมากความคิดต่อมาครับเป็นไงบ้าง Coachella พร้อมที่จะทำลายโลกใบนี้เรียงไปกันเถอะเธอกำลังลุกเป็นไฟความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลิซ่า Coachella 2025 เธอคือสัญลักษณ์และไอคอนที่นี่ความเห็นต่อมาครับเธอพัฒนาขึ้นมากทั้งพลังทั้งเสียงและมีเสน่ห์ยินดีด้วยฉันรักเธอความเห็นต่อมากล่าวว่าเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนที่เกลียดเธอนั้นคิดผิดเธอกลืนมันเข้าไปการแสดงที่ยอดเยี่ยมรักเธอตลอดไปลิซ่าความเห็นต่อมาครับลิซ่าทำดีมากสนุกจนไม่อยากให้จบความเห็นต่อมาครับฉันดูการแสดงของทันเดอร์และในหัวฉันคิดว่าเธอพร้อมแล้วสำหรับหนังแอคชั่นความคิดเห็นต่อมาครับในที่สุดผู้คนก็เริ่มเห็นศักยภาพที่แท้จริงของอัลบั้มลิซ่าแล้วไม่น่าเชื่อว่ามีคนที่พูดว่าอัลบั้มนี้ล้มเหลวเปิดตาดูสิความคิดเห็นต่อมาครับจากเวียดนามรักลิซ่าและขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปความคิดเห็นต่อมาครับตั้งแต่การร้องสดไปถึงการแรปและการเต้นสุดมันเธอกินพวกคุณทั้งหมดเลยความคิดเห็นต่อมาครับทำไมถึงต้องใส่ black tag ด้วยฉันว่าเธอสามารถร้องเพลงได้ทั้งหมดความคิดเห็นต่อมาครับตอนนี้เธอร้องได้ทุกท่อนเลยชอบมากเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันไม่รู้เลยว่าทำไมผู้คนถึงพูดว่าอัลบั้มของเธอแย่ฉันคิดว่ามันดีที่สุดโอเคอัลบั้มของเธออาจจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรแต่นั่นเป็นการปูทางจริงๆตอนนี้เธอแสดงออกถึงตัวตนและเพลงก็เจ๋งมากๆฉันสรรเสริญแค่ลิซ่าเท่านั้นการแสดงนี้บ่งบอกตัวตนว่าดีที่สุดด้านคอนเซปต์ความคิดเห็นต่อมาครับไม่ว่าจะเกลียดเธอแค่ไหนแต่เธอยังฆ่าเวทีได้เสมอความคิดเห็นต่อมาครับเธอทำเต็มที่ตั้งแต่ต้นจนจบและจดจำเธอรู้ว่าจะต้องทำมันและเธอก็ทำจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับฉันคิดว่าใน Coachella ตอบคำถามเกี่ยวกับอัลบั้มของเธอได้ฉันไม่ได้คลั่งไคล้อัลบั้มนี้แต่ชอบ Coachella และฉันคิดว่าลิซ่าแสดงสดได้ดีที่สุดกับวงดนตรีสดฉันคิดว่ามิวสิกวิดีโอนั้นดูวุ่นวายเกินไปและการ mix ก็ไม่ค่อยดีนักแต่บนเวทีกับดนตรีสดเพลงต่างๆจัดระบบได้ดีการ mix ดีขึ้นมากนอกจากนี้ลิซ่ายังแสดงบนเวทีได้ยอดเยี่ยมดึงดูดฝูงชนฉันดีใจที่เห็นเธอทำแบบนี้เพราะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเธอแต่หลังจาก Coachella เธอแสดงความสามารถที่ดีที่สุดเจนนี่ก็อาจทำได้ดีเช่นกันเพราะเธอไม่มีปัญหาในการแสดงสดหากนี่เป็นการแสดงตัวอย่างของทัวร์ที่กำลังจะมาถึงพลิงจะต้องสุดยอดมากแน่ๆความคิดต่อมาครับนี่เธอคือแม่ของ Coachella แม่มึงตอนนั้นความคิดเห็นต่อมาครับลิซ่าสุดยอดมากเสน่ห์ของเธอไม่มีใครเทียบได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการแสดงของ Alter Ego ที่ Coachella นั้นสมบูรณ์แบบมากในการอธิบายแนวคิดวิสัยทัศน์ของเธอเมื่อเธอทำอัลบั้มนี้ฉันดีใจที่ ได้เห็นเธอแสดงในตอนนี้ การแสดงของลิซ่าพัฒนาขึ้นมาก และพลังของเธอคือทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันภูมิใจในตัวเธอ ความคิดเห็นต่อมาครับ เพลงเหมาะกับการทำโชว์ แสงสีเสียงจัดเต็มมากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับลิซ่าโชว์อลังการที่สุดใน Coachella และตอนนี้ฉันกำลังรอดูเจนนี่อยู่ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันขนลุกจริงๆ เมื่อเธอตะโกนว่าเป็นยังไงบ้าง Coachella ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เธอทำอาหารให้กินและแทบไม่เหลือเศษขนมปังเลย การแสดงเธอสะอาดเอี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับลิซ่าเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง ความคิดเห็นต่อมาครับเหล่าผู้เกลียดชังรู้ดีว่าไม่มีใครในเคป๊อปที่สามารถแสดงได้เหมือนกับลิซ่า แม้ว่าพวกเขาจะเกลียดเธอ แต่ต้องยอมรับว่านั่นคือการแสดงที่ดีที่สุดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ประสิทธิภาพดีเยี่ยม ที่เหลือใครจะพูดอะไรเราไม่สนใจ ความคิดเห็นต่อมาครับ มีผู้คนที่พยายามโจมตีเธอ เรื่องของเสียงที่ขาดหายไปบ้าง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าลิซ่าดูเหมือนจะไม่สามารถพักผ่อนได้เลยนะ พวกผู้เกลียดชังกำลังสนุกสนานกับการคอยจับผิดทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ความคิดเห็นต่อมาครับลิซ่าคือไอคอนระดับโลก ความคิดเห็นต่อมาครับ เธอเพิ่งไปกิน Coachella มา ความคิดเห็นต่อมาครับ ชุดในการแสดงของเธอทำให้ฉันขนลุก นั่นเธอเป็นมังกรหรือเป็นอะไรกันแน่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลิซ่ากับ Coachella จะกลายเป็นประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับ เธอร้องเพลงสด คนเกลียดก็อิจฉาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเกลียดลิซ่าอีกแล้วคราวนี้ นั่นเป็นการแสดงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดู ขอบคุณลิซ่า Alter Ego อัลบั้มที่ดีที่สุดแห่งปีของฉัน ความคิดเห็นต่อมาครับลิซ่าเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบได้ในฐานะนักแสดง สามารถร้องเพลงและแรปได้จริงๆ ฉันคิดว่าเธอไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจลองไปตรวจหูดู แต่เธอจำเป็นต้องพัฒนาทักษะในการร้องของเธอจริงๆ เพราะเธอข้ามส่วนการร้องไปในเพลงจริงๆ หรือไม่ก็ควรออกเพลงอย่าง Rockstar หรือ Money มากขึ้น เพลงทั้งสองดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของเธอออกมา คุณไม่สามารถเอาชนะลิซ่าได้ เมื่อเธอแสดง 2 เพลงสุดเจ๋งนั้น ส่วนฉันชอบการแสดงของดีม เธอฟังดูดี และชุดก็ร้อนไฟลุกมาก พลังงานมันสุดยอดมาก โดยรวมแล้วฉันชอบมันความคิดเห็นต่อมาครับฆ่ามันให้หนักเลยลิซ่าราชินีเคป๊อปนี่แหละคือเหตุผล ความคิดเห็นต่อมาครับอัลบั้มนี้สมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น ฉันรู้สึกสับสนว่าทำไมผู้คนถึงเกลียด Alter Ego ลิซ่ากำลังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า พวกเขาคิดผิดจากการแสดงอันร้อนแรงครั้งนี้ขนลุกมากอยากไปจัง ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าเธอเอาเพลงในอัลบั้มมาทำเป็น MV อาจจะช่วยให้เพลงไปไกลได้มากขึ้น วันนี้พิสูจน์แล้วเธอดึงดูดผู้คนทั่วทุกพื้นที่ฉันคิดว่าดูสนุกกว่า main stage เนี่ยฮะคือความคิดของชาวต่างชาตินะฮะนำมุมมองที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มุมมองที่ชื่นชมมาให้ฟังกันนะจะได้รู้ว่าตอนนี้มุมมองเป็นยังไงนะเพราะว่ามันไม่ใช่มีแต่ฝั่งที่ชื่นชมเราอย่างเดียวนะครับลิซ่าก็จะนำไปพัฒนาแน่นอน เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไปอ่านอยู่นะพวกคอมเมนต์อะไรเงี้ยส่วนพวกเรานะคนไทยนะ ให้กำลังใจเธอเยอะๆคุณคิดดูคนคนหนึ่งนี่โชว์1ชั่วโมงนะครับแล้วไม่ใช่แบบขึ้นมาร้องยาวๆๆไปแล้วจบคือต้องใส่ทุกอย่างที่มีลงไป ทั้งการแสดงเอ่ยนะสีหน้าค่าตาคือต้องแบบว่าตามคอนเซปต์ตลอดไหนจะต้องพะวงกับเสียงร้องอีกนะครับขึ้นลงขึ้นลงเปลี่ยนชุดไม่รู้กี่ชุด มันต้องมีบ้างหอบนิดหนึ่งนะดูเหนื่อยนิดหนึ่งอย่าไปจับผิดมากเอาเป็นว่าลิซ่าโชว์ออกมาแล้วสนุกผู้คนในงานก็บอกสนุกแล้วนี่คือยกให้เป็นอัลบั้มที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับก็ช่วยๆกันสนับสนุนลิซ่าของเราด้วยนะคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้ไปกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ